ข้าวนะลูกนะ หนูกินข้าวดีๆลูกไม่แย่งน้องลูกหนูไม่แย่งน้องของหนูอยู่นู่นไงคะกินตรงนู้นลูกกินตรงนู้นเออกินซะลูกกินซะ ข้าวกับไก่มาแล้วจ้าเรียบร้อยมาแล้วจ้าเดี๋ยวค่อยยกเข้ามาเอาข้าวให้น้องกินก่อนไปไปกินข้าวลูกไป ตัวเล็กรอแม่แป๊บนึงลูก กินอิ่มแล้วใช่ไหมคะอ๋อกินอิ่มแล้วใช่ไหมลูกอ่ะกินไปกินไป ตัวเล็กกินเลยลูกตัวเล็กกินเลยชาบูกินค่ะ ชาบูยังไม่ได้กินใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวแม่เข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวแม่เข้าไปเดี๋ยวนี้ลูกแป๊บนึง ตุ๊กแกอิ่มยัง แม่ด่างอิ่มยังคะเอ้ยแม่ทองหยอดตัวเล็กตัวน้อยไม่ใช่ตัวเล็ก V2 คนท้องอิ่มยังลูกลักกี้อิ่มป่ะลูก อ่ะลักกี้อ่ะแม่แถมให้ อ่ะ กินไป อิ่มยังอิ่มยังเดี๋ยวแม่เอาชามไปล้างก่อน ลุงกุดสั่งให้บุฟเฟ่นอนตรงนี้ใช่ไหมห้ามไปไหนห้ามขยับเขยื้อนไปไหนใช่ไหม ฮะชาบูดูบุฟเฟ่บุฟเฟ่โดนลุงกุดอบรมใช่ไหมเข้าคอร์สอยู่เหรอลูกอ๋อเข้าคอร์สอยู่โอ้ลุงกุดเข้าอบรมเข้าคอร์สอยู่ใช่ไหมอบรมนิสัยใช่ไหมบุฟเฟ่ชอบรังแกน้องใช่ไหมอ๋อ อ๋อ <laughs> บุฟเฟ่ลุงกุดเรียกอบรมเหรอลูกชุดใหญ่เหรอลูกแม่ทองหยอดเขาจะชอบคาบกะละมังมากินคนเดียวตรงนี้สันโดษ เขาจะคาบกะละมังมากินข้าวคนเดียว ใช่ อาจารย์เอ๋กินข้าวอิ่มหมดแล้วนะลูก เดี๋ยวแม่ฉีกไก่ให้ลูกเดี๋ยวมีขนมให้ด้วยขรุบขริบวันนี้ลูกคนท้องตัวเล็ก B2 เดี๋ยวแม่มีแท่งกัดเล่นให้หนูกัดตอนแม่กลับบ้านด้วยนะคะบุฟเฟ่ชาบูอาจืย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  ลุงกุดอบรมน้องเหรอคะดูก็ดีค่ะ <laughs> ดูอบรมน้อง เติมน้ำให้น้องแล้วจ้าเต็มเต็มเลยนี่แวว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  แล้วก็เปลี่ยนน้ำให้น้องแล้วนะแม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะคะอันนี้สะอาดแล้วนะคะของคนท้องคนท้องแม่เปลี่ยนให้สะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ไปล้างชามก่อนลูก อันนี้แม่เปลี่ยนน้ำให้ลูกสะอาดแล้วนะคะเดี๋ยวแม่มานะแม่ไปล้างชามก่อนนะคะเออลูกเออเดี๋ยวแม่มาขอกำลังใจหน่อยเดี๋ยวแม่มาค่ะเดี๋ยวแม่มาไปล้างชามก่อน แช่ตรงลำธาร เตรียมล้างชามให้น้องก็จะมีห่านมาช่วยกันกินเศษอาหารนะคะ <laughs> ล้างจานเสร็จแล้วจ้าเต็มเต็มกระมัง กลับไปคว่ำกระมังก่อน โอ้ยคุณแม่ให้กำลังใจแม่เหรอลูกแม่เปลี่ยนน้ำให้สะอาดแล้วนะคะล้างกระมังให้แล้วนะลูกคุณแม่ เล่นกันดีๆลูกเล่นกันดีๆลุงกุดอบรมบุฟเฟ่เหรอลูกบุฟเฟ่ไม่กล้าวิ่งไปไหนเลยลูกบุฟเฟ่มาหาแม่มา บุฟเฟ่มาหาแม่มาดูดิลุงกุดน้องไม่กล้าหาแม่เลยลูกบุฟเฟ่มาหามาม่ามาลูกมา มาโดนอบรมชุดใหญ่อะลูกเข้าคอร์สเหรอลูกเหรอ ฮะลุงกุดไม่ปล่อยเลยฮะ ตัวเล็กไปเล่นกับน้องไปน้องอยู่ฝั่งนู้นเล่นไม่ได้เลยลุงกุดไม่ให้เล่นบุฟเฟ่มาหาแม่มา มาเล่นกับ กับพี่บีสองกับตัวเล็กดีกว่ามาพี่ตัวเล็กอ่ะมาตัว บุฟเฟ่มาลูก เฟ่มาเล่นตรงนี้มาลูกมา ว่าไงลูกปะ แม่ทองยอตุ๊กตามาให้ลูกไปชาบูอ่ะไปเล่นตุ๊กตาไป แม่เอาตุ๊กตามาให้นะเล่นตุ๊กตานะแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูกแล้วนะคะ น้ำสะอาดแล้วนะลูก ไปเล่นตุ๊กตาไปลูกไปนี่แม่มีกล่องกระดาษให้ลักกี้นอนด้วยเอ้ยประเดิมเลยเหรอลูกเหรอยื้ยยื้อ คนท้องตัวเล็กไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปแล้วนะคะ ตัวเล็กมีสอง คนท้อง จัดที่นอนให้แล้วนะ คุณแม่แม่วัว แม่ตาล แต่แม่จะไปแล้วนะลูก เหนื่อยแล้วลูก โอ้ยกี่โมงอะทุ่มหนึ่งแล้วเหงื่อท่วมเลย ดูตัวมอมแมมไปหมดเลย ดูแลน้องดีๆลูกดูแลแม่ดีๆ คนท้องเดี๋ยวแม่จะไปแล้วลูก หอมหน่อย หอมก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ แม่ไปแล้วลูกตัวเล็กแม่ไปแล้วลูก ดูมีคนเรียนนะ ตัวเล็กไม่ไปแล้ว ดูหน้าฟินดูหน้าฟินหน้าฟิน กินข้าวลูก เหนื่อย วันนี้แม่มีน่องไก่ให้นะคนละอันนะ ตัวเล็กอะ ตัวเล็กอะ โอ้ยสนุกเลยลูกเอ้ยดูตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กทำไมทำท่าโก่งก้นอย่างนั้นนะคะลูกเออดูแท้เล่นสนุกเลยนะลูกเดี๋ยวแม่ไปแล้วนะลูก พาคุ้มครองนะลูก หมดเวลาสนุกแล้วสิ ไปบุฟเฟ่เข้าบ้านนะ เนี่ยแม่มีขนมให้ด้วยคนละอันกับชาบูนะ ไปเข้าบ้านบัวไหม เอาไหมแต่แม่ให้คนละอันกับบุฟเฟ่เอาไหมเดี๋ยวรอเดี๋ยวสวัสดีค่ะมันสวัสดีค่ะแม่ก่อนเร็วนั่งลงนั่งลงนั่งลงสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะแม่ให้แม่ให้อ่ะไป ไป คนละอันลูก เข้าไปข้างในเด็ก อันแล้วนะ เดี๋ยวแม่ไปแล้วลูกพรุ่งนี้แม่มา อยู่ดีๆนะลูก ไปแล้วลูก ตุ๊กแก แม่วัว แม่ทองหยอด ลักกี้บีสอง คนท้องตัวเล็กแม่ไปแล้วลูก อ๋อ แม่ด่างแม่ไปแล้วลูก อยู่ดีๆนะลูกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาขนมมาให้นะคะ แม่ไปแล้วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาขนมมาให้นะถุงเท้าลุงปีชา ลุงตาลเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาขนมมาให้นะคะสวัสดีแม่ยัง สวัสดีแม่ยังสวัสดีค่ะอาจืยอาจืย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาขนมมาให้ แม่ตาล ลุงกุบ พี่เขียวเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาขนมมาให้ถุงเท้า แล้วคุณแม่อยู่ไหนเนี่ยคุณแม่ ไหนคุณแม่อยู่ไหนดูสิ คุณแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาขนมมาให้นะคะ เออนอนเฝ้าประตูรอส่งแม่สิโอ้น่ารักจังเลยพรุ่งนี้แม่เอาขนมมาให้ลูก โอ้ยทุ่มจะครึ่งแล้วเดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวพี่น้ำตาลก่อนนะคะ โอ้บุฟเฟ่อยู่ดีๆนะลูกมีคนละอันแล้วนะขนมแท้เล่นน่ะแม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะเนี่ยเปลี่ยนน้ำให้หมดแล้วนะทั้งคอกเลยนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาขนมมาให้ลูกสัญญาสัญญา สัญญาค่ะ สวัสดีค่ะลุงพิชา สวัสดีค่ะอาจุยอาจุย <laughs> ไฟแล้วจ้า สว่างจ้าเลย <sighs> แม่ไปแล้วลูกเด็กๆชาบูบุฟเฟ่แม่ไปแล้วลูก แม่ตาล ลุงตาล พี่ถุงเท้าลุงปีชา พี่เขียวเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาขนมมาให้คุณแม่แม่ไปแล้วลูก กินเลยลูกแดงน้อยกินเลยค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยแม่แดงตาลนอนกินเลยลูก พี่วัวกินเลยลูก น้ำตาลกินลูก คนสวยกินเลยลูกเดี๋ยวแม่เอาไปให้นวลก่อนนะ กินเลยลูกกินเลยลูกแม่แดงกินเลยค่ะ โอ้ยดูตานอนกินเลยจูจี้ดูจี้ดูจี้นอนกินเลยลูกคนสวยกินเลยลูก กินเลยลูกกินให้อิ่มลูก กินให้อิ่มลูก แม่เติมให้พี่วัว อ่ะเดี๋ยวแม่เติมให้ลูกอ่ะแม่เติมให้พี่วัว กินกับพี่น้ำตาลอ่ะกินไปลูก กินไปลูกโอ้ยดูนอนกินใต้รถแม่อ้าวสามสีกินยัง สามสีกินยังเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกเดี๋ยวแม่เอาให้ สีกินแดงน้อยกินค่ะ แดงน้อยกินเลยค่ะเดี๋ยวแม่เอาไปให้นวลก่อนกินเลยลูกพี่วัวกินเลยลูก กินเลยลูก กินเลยลูก เดี๋ยวแม่เอาไปให้นวลก่อนกินเลยลูกกินเลยเออกินซะลูกกินซะ เดี๋ยวแม่เอาไปให้นวลก่อน กินซะลูกอ่ะกินซะ กินซะลูกเดี๋ยวแม่เอาไปให้นวลก่อนนะกินเลยลูก เออดูนวลดีใจเจอแม่อาจุยอาจุยนวลกินลูกเออเดี๋ยวแม่เติมให้อีกนะคะกินเลยค่ะ เอ้ยกินลูกโอ้ดีใจเจอแม่ลูก กินเลยลูกกินเลยลูกเดี๋ยวแม่ต้องเอาไปให้จอยให้กี้ให้ด่างด้วยอยู่ตรงนู้น น้องกี้กินเยอะๆนะเนี่ยน้ำอยู่นี่นะลูก เนี่ยข้าวสามถาดเนี่ยจอยมากินข้าวลูก จอยมากินข้าวเร็ว เนี่ยกินน้ำนะเออเออเดี๋ยวแม่ไป เออเออเออ เออกินซะลูกกินซะน้องกี้มากินนี่มาน้องกี้ กี้มากินนี่เออกินซะลูก กินซะลูก กินซะ เออ กินซะลูก เออ กินซะแบ่งกันลูก ไปกินนะคะ เดี๋ยวแม่มาเก็บนะ น้องกี้กินนะลูก ด่างกินนะลูก แม่เทน้ำให้แล้วนะ กินซะลูก สิดูเขาทำสิ เออ พระคุ้มครองลูก แม่แกะไอ้นี่ออกให้ละ ต้นหญ้าเจ้าชู้ที่หูอะ เอ้ย มาแม่หอมที หอมทีก่อน หอม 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 แม่หอมก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บ จุ๊บ รักน้ำตาลนะลูก แม่ไปแล้วลูก แม่ไปแล้วลูก ดาวแม่ไปแล้วลูก ไปแล้วนะคะ พระคุ้มครองนะ ให้อยู่รอดปลอดภัยทุกตัวนะ ไปแล้วลูก ดึกแล้วลูก คนสวยแม่ไปแล้วค่ะ อายุยอายุย พระคุ้มครองลูก แตงน้อยแม่ไปแล้วลูก พระคุ้มครองลูก เดี๋ยวแม่ต้องจับหนูไปฉีดไอ้นี่นะ รักษามะเร็งนะ เออ พระคุ้มครองลูก แม่ไปแล้วลูก เอ้ย รักหนูนะคะ ยุยอะยุย แม่เติมน้ำให้เต็มแล้วนะลูก นะ โอเคนะคะ